อันนี้สมัยเรียนแล้วกันพอเป็นแฟนแล้วอ่ะคือเป็นนักประดิษฐ์เลยนะสามารถประดิษฐ์ไอ้บ้านจำลองอ่ะด้วยกระดาษไม้จิ้มฟันทำเป็นภาพวาดเองด้วยมีภาพที่เราเคยถ่ายร่วมกันตั๋วดูหนังอ่ะมีหลายๆอันนะเข้ามาประดิษฐ์ประดอยโอ้
เออ เออ <laughs>
เก่งคือผมแค่คิดว่าผู้หญิงก็คงน่าจะชอบความตั้งใจ
อ่า
จากสิ่งที่เรา handmade ขึ้นมาจนพอโตขึ้นมารู้สึกว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะอินกับสิ่งนี้บางคนก็อยากจะได้ในสิ่งที่ฉันอยากได้หรือบางทีอ่ะเขาก็คาดหวังว่าผู้ชายจะสังเกตเห็นว่าฉันชอบอะไรแล้วคุณซื้อสิ่งนั้นให้ก็มีถูกไหมบางคนก็มองว่ามันดูเกะกะรก
อ่า อ่า เออ เฮ้ยแต่ว่ามันก็น่ารักนะทำอะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่าน่ารักถ้ามีก็ดีสำหรับพี่นะ
อ่ะคำถามคือถ้าเกิดว่าเราทำด้วยความพยายามอย่างสูงสุดแต่ reaction เขาเพียงบางเบาอ่ะคุณเจ็บไหม
<laughs> เจ็บเด็ก
นั่นไง คือมันก็เลยตอบตัวเองได้ว่าถ้าเกิดเราอ่ะทำด้วยจิตใจด้วยบริสุทธิ์ได้ไหมโดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะต้อง react ต่อเราอย่างมหาศาลน่ะถ้ารู้สึกว่าเราคาดหวังต่อสิ่งนั้นมากเกินไปก็อย่าไปทำเอาจริงๆ
อ่า แต่พี่อะอยากให้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะหมายถึงว่าคนที่รับอะมันแบบว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยที่คุณทำได้เว้ยคือมึง overreact นึง <laughs> เรียนรู้ที่จะ
อ่า
over หน่อยอะนิดนึงดีจริงมันทำให้ดูน่ารักมากเขาทำมาแล้วอะต่อให้แบบเราจะไม่อยากได้ยังไงอะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเว้ยเวลาที่เขาใช้ไปมันเราเอากลับมาไม่ได้แล้ว
อืม โอ้น้องโย ในวัย
<laughs> เออ
ม .1 ม.2 น่ารัก
ช่วยแบบว่า overreact หน่อยแบบโอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณมากๆโอ้ไม่เคยมีใครทำให้ขนาดนี้ดีใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วย
อย่าร้องอย่าร้อง <laughs> อ่ะ
act นิดนึงได้ไหม
โอ้ ป่านนี้มันร้องไห้แล้วตอนสมัยเด็ก